เป็นไงบ้างครับเกมมาช่วงเราไฟต์นี้
ก็พอใจผลงานในระดับหนึ่งครับ
เออหนึ่งคิดเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับว่าเราจะได้รับการชูมือ
ก็ยกยกสามครับ
ยกยกไหนครับ
ยกสามครับ
เพชรไทยแลนด์วันนี้มาเป็นไงบ้างครับน้องชาย
ก็มายัง ตอนนี้อาจจะรายการเลื่อนมาใกล้ครับเราเลยยังแบบไม่เต็มร้อยดูไม่เต็ม
การเตรียมตัวการอะไรก็เห็นเขาพูดอยู่ว่าเขารู้ตัวสามวันก่อนก่อนชกกับเรา
มีโอกาสเขาบอกว่าเขาจะอยากจะชกใหม่เป็นไฟท์ที่ที่สี่นะ
ครับ
เพราะว่าไฟท์นี้ก็ก็เหมือนกับที่ที่พีพัฒน์รู้นะว่าเขาเขาเขาเป็นมวยมาแทน
ครับผม
การเตรียมตัวฟิตซ้อมอาจจะน้อยลง
ครับ
ไฟท์สี่ไฟท์นี้ไฟท์นี้เนี่ยอ่าสรุปว่าเนี่ยคือเราเรานำหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เป็นสองหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่า ไฟท์นี้มันเป็นยังไงบ้างของเราโอเคไหมร่างกายหรืออะไรอย่างเงี้ยการชกวันเนี้ย
ก็ ร่างกายก็โอเคครับ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า อืมกี่เปอร์เซ็นต์เทียบไปแล้วเนี่ย
อันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยัง
ก็เต็มร้อยครับ เพราะว่ามีรายการอยู่แล้วครับก็ซ้อมมาเรื่อย
เต็มร้อย อ่ามีอ๋อต่อมาเรื่อยใจใจอยากเจอใคร ถ้าไม่ใช่เพชรไทยแลนด์นะไฟต์หน้าเนี่ย
ๆ แล้วแต่เทอร์โบสเลยครับ
เหรอพิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุดอะ
ก็ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเป็น weight ที่เราถนัดเลยเนาะ
ครับผม ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปครับ
อ๋อเอาละครับผมไฟต์นี้ ไฟต์นี้ก็น่าจะชกแบบไม่ไม่กดดันเท่าไหร่นะ
ครับผม
ไฟต์นี้เนาะ
ครับ
มีโอกาสอาจจะแก้แต่จะเจอกันใหม่ ถ้าเพชรไทยแลนด์เขามามาแบบเต็มเต็มเหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อ้าวมีอะไรฝากพี่น้องชาวอยู่บนใช่ไหม
ครับ
อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบปีครับ
อ่ะฝากพี่น้องชาวอุบนบอกเล่าหน่อยบ้างล่ะ
ได้ครับ
เอาบอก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 
ครับครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอุบลนะครับ ที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับมื้อนี้ผมเฮ็ดได้แล้วครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ส่งกำลังใจเชียร์ครับ
เอาละครับผมมีอะไรนะฮะ
มีอาชีพไหมน้องวันนี้
เยี่ยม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 
ยังไม่ทราบเลยครับ
แต่มีแน่นอนจากเทกีนะ
ครับมีแน่นอนครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้
อ๋อยังไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบโอเคครับน้อง ยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
ยินดีด้วย อ่ะตั้งการอ้าง.